ตรงนี้นะครับเขาบอกว่า Standard 228 เนี่ย มัน align with นะครับ มันสอดคล้องอ่ะเป็นไปในทิศทางเดียวกับ Standard 105 นะครับ 105 คืออะไรนะครับ 105 คือ Standard Method นะครับ เป็นวิธีมาตรฐาน ในการ ชี้นะครับ บ่งชี้นะครับ แสดงนะครับ แล้วก็เปรียบเทียบนะครับ สมรรถนะด้านพลังงานของอาคารนะครับ แล้วก็การปล่อยก๊าซเรือนกระจกนะ แปลว่า standard นี้กับ standard นี้มันสอดคล้องกัน105 เป็นวิธีการประเมินเลยครับเนาะวิธีการประเมิน วิธีการแสดงแล้วก็วิธีการเปรียบเทียบนะครับ สมรรถนะด้านพลังงานกับการปล่อยก๊าซเรือนกระจกนะครับซึ่งมันก็คือไอสาระเมื่อกี้ ทั้งหมดที่เราพูดกันมาก่อนหน้านี้เลยเนาะ In regard to นะครับ ก็คือในด้านที่เกี่ยวข้องกับพลังงานกับ ในเอาใหม่นะ ในด้านที่เกี่ยวข้องกับ การไหลเวียนพลังงานกับคาร์บอนนะครับ ข้ามไซต์งานคือข้ามไอ้ตึกเราหรือกลุ่มอาคารเราเนี่ยนะครับ ข้ามขอบเขตของไซต์งานเราเนี่ย นะ แล้วก็ เกี่ยวข้องกับการวัดนะครับ แล้วก็การทำสมดุลนะของพลังงานกับคาร์บอน นะที่เข้าออกอาคารเรานะครับ แล้วก็ยิ่งไปกว่านั้นนะ additionally นะ Standard 228 เนี่ย ได้ครอบคลุมถึง allowance อาจจะหมายถึงค่าที่ยอมให้ได้นะค่าความคลาดเคลื่อนที่ยอมให้ได้ สำหรับไซต์งานที่ ไม่สามารถผลิต clean energy นะไม่สามารถผลิตพลังงานสะอาด on site ได้เพียงพอนะชักเข้าเขาเนาะจากย่อหน้าก่อนหน้านี้ ที่ผมเดาๆล่วงหน้าไปก่อน นะเพราะว่า มันเป็นประเด็นเนาะคือเราไม่สามารถผลิตพลังงานหมุนเวียน on site ได้ทุกอาคารทีเนี้ยแล้วมันจะทำให้ทุกอาคารมันเป็น net zero energy net zero carbon ได้ยังไง ถ้าไม่ยอมให้ซื้อพลังงานสะอาดมาจาก นอกไซต์อ่ะก็ไม่เข้าเขา เพราะว่าเขาพูดถึง allowance เนาะการอนุญาตให้หรือการยอมให้ได้นะว่า กรณีที่ไม่สามารถผลิตพลังงานสะอาดนะไม่สามารถนะผลิต พลังงานสะอาด on site ได้เพียงพอนะครับ